เอ๊ะแม่มัน วันนี้เป็นวันเกิดของแม่มันใช่กะ เอาอย่างอี้บอกเฮาโทรหาลูกที่อยู่ต่างจังหวัดอะที่เขาเนี่ยการอยู่พุ่นน่ะให้เขาปิกมาบ้านนี่คำบอกเฮาให้เขามาฉลองกันทำพิธีจัดกินเลี้ยง ฉลองวันเกิดแม่มันเห็นกามอีดีก้า
ป้อมัน วันเกิดของแม่นะ บ่ต้องฮ้องลูกก็ได้อะ มันต้องเรื่องมากเนาะ ของอี้เฮามันจึงมีกู้ปีบ่ ลูกก็เมาไป การทำงานเสาะเบี้ยหาเงิน เขาก็โตๆกันหมดละ ใหญ่ๆกันหมดละ วันเกิดก็มีกู้ปี แล้วป้อจะว่าจะได้
เออแม่มันอายุปูนนี้แล้วอ่ะเฮาจะอยู่ได้แม่สักกี่ปี เอาอย่างอี้ดีกว่าบอกเฮาโทรหาลูก ปิกมาบ้าน มากินกัน มันเกิดแม่มันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีจะดีก้าแม่มัน
แม่ว่ามันเป็นหยังอ่ะ มันเป็นไปได้ก็ดี ลูกได้มาก็เป็นหยัง ของลูกอยู่ดีมีสุข แม่ก็ภูมิใจแล้ว
ฮัลโหลไหม
ฮัลโหลค่ะพี่โชค วันนี้พี่ว่างไหม วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ หนูอยากให้พี่กลับมาฉลองวันเกิดให้แม่กัน
อ๋อ ปีนี้พี่คงกลับไปไม่ได้แล้วอ่ะพี่มีธุระที่ภูเก็ตด่วนอ่ะ พี่ต้องไปแล้วนะแค่นี้ก่อนนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ฮัลโหลหยงขึ้นมาหน่อย
ฮัลโหลเหมย
ฮัลโหลพี่กุ้ย วันนี้เป็นวันเกิดของแม่นะ พี่จะกลับมาบ้านไหม
อ๋อวันเกิดแม่ปีนี้พี่คงกลับไปไม่ได้แล้วแหละ พี่ต้องส่งงานก่อนตรุษจีนอ่ะ แค่นี้ก่อนนะพี่ยุ่งอยู่
ได้ค่ะ แม่คะ วันเกิดปีนี้ของแม่ พี่ใหญ่กับพี่รองเขาคงกลับมาไม่ได้นะคะ เพราะเขางานยุ่งมาก
เจ้า มันเป็นหยังลูก บ่ต้องไปรบกวนเขา แม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวหนูไปซื้อกับข้าว แล้วเรามากินด้วยกันเนาะ
เจ้า
อ้าวช่วย กลับมาเหรอ ไปเถอะ อ้าวเหมย
อ้าว ไหนบอกว่าไม่กลับมากันไง กลับมาได้ไงเนี่ย
วันเกิดแม่ทั้งทีอะยังไงก็ต้องกลับมาอยู่แล้วแหละเหมย
ใช่วันเกิดแม่ทั้งทียังไงก็ต้องกลับมา
ไป งั้นเราไปหาแม่กัน แม่คะ พี่ใหญ่กับพี่รองกลับมาแล้วค่ะ
แม่ครับ
โอ้มาแล้วกะลูก
อืมดีใจขนาด
ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ให้กำเนิดพวกเรามานะครับ
ครับ
ขอบคุณพ่อกับแม่ที่เลี้ยงดูเราและได้เป็นคนดีของสังคมครับ ผมรักแม่นะครับ
ครับ
ผมก็รักแม่นะครับ
ครับโชคดีนะลูกเด้ออยู่ดีมีสุข
หนูก็รักแม่เหมือนกันค่ะ
แม่ก็รักหนูค่ะโชคดีอยู่ดีมีสุขขอเจริญเจริญ
มาเราร้องเพลงให้แม่ดีกว่า Happy birthday to you Happy birthday to you.